สวัสดีครับเพจช่อง Extra Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม มีข่าวคราวข่าวดีมาแจ้งให้กับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับสำหรับโครงการของภาครัฐนะครับที่ตอนนี้เรากำลังเข้าร่วมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในคนละครึ่งเฟสที่ สาม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าผู้ที่รับสิทธิ์เพิ่มกำลังซื้ออยู่ เมื่อวานนี้เองนะครับวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับก็ได้มีมติจากที่ประชุมครม.ออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการเพิ่มเติมวงเงินให้สำหรับในโครงการที่กำลังมีการใช้งานอยู่ณขณะนี้นะครับ เดี๋ยวมีโครงการอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับโครงการที่มีการเพิ่มวงเงินเพิ่มเติมให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เรียงไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มเลยสำหรับกลุ่มต่างๆนะครับผมจะอ้างอิงจากโครงการเราชนะนะครับ ที่มีการรับสิทธิ์ กลุ่มใหญ่สุดก็จะเป็นกลุ่มของผู้ที่ใช้แอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็กลุ่มถัดมาจะเป็นกลุ่มที่รับสิทธิ์ผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มที่รับสิทธิ์ผ่านทางบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะทีนี้ในกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มที่รับสิทธิ์ผ่านทางเป๋าตังเนี่ย จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามด้วยนะครับ แล้วก็ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มเติมวงเงินให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากเดิมยอดรวม สามพัน บาท รวมกับอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นจำนวนทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ก็จะมีการโอนเงินเพิ่มเติมให้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เป็นยอดเงินเพิ่มเติมให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากที่เราได้ยอดเงินมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวก หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ยอดสุดท้ายที่จะได้รับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมทั้งหมดเป็น สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็จะสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือว่าสิ้นปีที่จะถึงนี้นี่เองนะครับ ทีนี้ในกลุ่มต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของผู้ที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเดิมแล้วนะครับ ก็จะได้สิทธิ์เพิ่มกำลังซื้ออยู่ที่เดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมา แล้วก็จะใช้ได้ต่อเนื่องไปอีกจนถึงสิ้นปีนี้เหมือนกันนะครับ จะมีการเพิ่มเติมให้จากเดิมที่รับอยู่แล้วเดือนละ สองร้อย บาท เพิ่มเติมให้เป็นทั้งหมด เดือนละ ห้าร้อย บาท ก็คือมีการเพิ่มให้อีก สามร้อย บาทนะครับ เป็น สองร้อย บวกด้วย สามร้อย เพิ่มเติมเป็น ห้าร้อย บาท ก็สำหรับใครที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกๆต้นเดือนก็จะมีการโอนยอดเงินเพิ่มเข้ามาให้นะครับ ในกลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มของผู้ที่ใช้สิทธิ์ผ่านทางบัตรประชาชน ซึ่งผู้ที่ใช้สิทธิ์ผ่านทางบัตรประชาชนนี้ก็จะได้รับยอดเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้ออยู่แล้วนะครับ เดือนละ สองร้อย บาท เป็นเดิมอยู่แล้วจากเดือนที่ผ่านมา แล้วหลังจากเดือนนี้ไปนะครับ ก็จะมีการเพิ่มเติมให้อีกเดือนละ สามร้อย บาทนะครับ รวมเป็นยอดทั้งหมดที่จะได้รับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเป็นเดือนละ ห้าร้อย บาทนะครับ ฉะนั้นผู้ที่อยู่ในโครงการนี้ที่ใช้ผ่านทางบัตรประชาชน คุณก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมเป็นยอดรวมทั้งหมด ห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนี้ไปทุกเดือนเลยจนถึงเดือนธันวาคม หรือว่าจนถึงสิ้นปีนะครับ ทีนี้อีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้โดยปกติแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เดิมทีจะเป็นโครงการที่เราใช้จ่ายซื้อของต่างๆ ผ่านทางร้านค้าที่สามารถเอาใบกำกับภาษีได้ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ได้รับยอดเงินคืนเป็น e-voucher ผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับ ซึ่งเดิมนะครับจากตอนแรกจะได้รับคืนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ว่าจากเมื่อวานนี้ก็ได้มีการปรับเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับ จากเดิม เจ็ดพัน บาทมาเป็นยอด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งก็จะได้รับเป็น e-voucher เหมือนเดิมนะครับ ผ่านทางแอปเป๋าตังนะฮะ ดังนั้นทั้ง สี่ กลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับเพิ่มวงเงินในการช่วยเหลือในการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสิ้นปีนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ